วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมได้มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดใส่รถไถนั่งขับนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพด สองแถวนะครับผม สองแถวจานคู่นะครับ ใบขี้เมาลูกปืนนะครับผม ใบขี้เมาลูกปืนนะครับตัวนี้ จานขนาดใบ14 นิ้วนะครับ วันนี้ก็ส่งลูกค้าอำเภอโพประทับช้างนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับผม โพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับส่งทางไกลนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้หน้ากว้างประมาณ1.10 เมตรนะครับระหว่างขาจะห่างประมาณ65 เซนได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับ65 เซน แถมสลัก ใส่ให้ด้วย3ตัวนะครับแล้วก็จานหยอดเพิ่มอีก1ชุดนะครับ อยู่ด้านในถังนะครับ ด้านข้าง ขนาด ตัวนี้ก็ข้าวโพดนี่จะลงเป็นหลุมนะครับ ลงเป็นหลุม1-2 เมตรต่อหลุมนะครับแล้วก็จะห่างประมาณ 20-25 เซนนะครับ ข้าวโพดจะลงนะครับ แล้วก็จานที่แถมมาให้ก็จะลงแบบโรยนะครับข้าวโพดจะโรย ลงแบบโรยเรียงกันไปนะครับ ถี่กว่าเดิมนะครับ ขึ้นบ่ได้ <laughs> นี่นะครับ แล้วหันหลังเลยบัดหันหลังเป็นมึงเนี่ย ครับด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะครับ1กงจักรด้านหลังนะครับ ใส่รถไถตั้งแต่นั่งขับตั้งแต่14แรงได้นะครับ14แรงจนถึง36แรงนะครับตัวนี้เป็นตัวขากบนะครับ กบดินนะครับให้ไปกบข้าวโพดอีกรอบนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็น เวลาข้าวโพดลงก็จะลงตรงนี้นะครับ ตอนนี้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย ถังปุ๋ยตรงถังตรงกลางนะครับผม ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามสั่งจองได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ ชุดนี้ก็อยู่ที่ราคา 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทยังไม่รวมส่งนะครับผม โอเคบัส ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าสนใจก็สามารถโทรสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 094-469-9224 ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ